สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะ เรามาดูกันดีกว่า คอมเมนต์นี้นะครับ จากคุณ จีดี้นะครับ ขออภัยถ้าสะกดผิด แต่ว่าคอมเมนต์เนี้ยจะเป็นคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับผมสรุปให้ฟังแล้วกัน คือประเด็นนะครับ น้องจีดี้อะครับเขา รู้สึก ไม่ค่อย motivate แล้ว คือหมดแรงบันดาลใจว่างั้นนะครับ ในการเรียนรู้นะครับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ coding หรือ Data AI นะครับใน ชีวิตมหาลัยแล้วเขาก็น่าจะอยู่ในชีวิตมหาลัยกำลังจะ เข้าสู่ชีวิตการทำงานเนาะก็อยากจะได้งานที่ดีรายได้เยอะไม่อยากจะเปลี่ยนสายเพราะอยู่สายนั้นอยู่แล้ว อันนี้คือเป็น ข้อสรุปแล้วกันจากคอมเมนต์นี้ ผมก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับว่า ผม stay motivated ยังไงใน track Data AI หรือว่า AI Engineer อะไรพวกเนี้ย ถ้าสมมติว่าผมไม่ได้ enjoy สิ่งที่ผมเรียนอยู่ที่มหาลัย เดี๋ยวเริ่มแรกครับ ผมอยากจะเริ่มจากเรื่องของผมก่อน story คือผมก็เจอ experience คล้ายกันเนาะถึงอาจจะเล่าได้นิดนึง คือผมมาเรียน mathematics ใช่ปะ คือทุกคนก็รู้ถ้าเรียน math อ่ะมันไม่ได้ มันหนักกว่าคอมพิวเตอร์ เป็นมันหนักกว่าสายแบบ robotics หรือว่า นั้นอื่นอะเยอะๆในมุมที่แบบมันไม่ค่อยจะเห็น value ของมันอะในชีวิตจริง ผมคุยกับเพื่อนคนไหน เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไอ้ math ไม่ใช่ว่ะมันใช้แก้ประโยชน์ชีวิตจริงไม่ได้อย่างที่คิดไว้ตอนแรกทำให้เกิดการ demotivated แล้วคำถามคือผมเอาตัวเองออกมาจาก loop การ demotivated ยังไง ใช่ไหม ผมก็ pivot หรือว่าเปลี่ยนทิศทาง วิธีที่ผมเปลี่ยนทิศทางเนี่ยคือผมก็ต้องดูก่อนว่า ปัญหาอะไรที่ผมอยากจะแก้ไข แทนที่จะไปโฟกัสที่เทคนิคก่อน เทคนิค doc ใช้ Docker ใช้numerical method นู่นนี่นั่น statistic blah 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 ไม่ใช่ โฟกัสปัญหาก่อน โฟกัสปัญหาก่อน ยกตัวอย่างเช่น อยากจะ build edtech company ที่เกี่ยวกับ education ในการทำอะไรสักอย่างใช่ปะสมมติช่วงนั้นก็เป็นช่วงจริงนั่นแหละ ผมก็อยากจะ ทำอะไรบริษัทอะไรกับเพื่อนเล็กๆนะครับ เกี่ยวกับ education ทำให้ตอนนั้นเนี่ย เพราะผมมีเป้าหมายว่าอยากจะแก้โจทย์นี้ ผมเลยย้อนไปศึกษา เกี่ยวกับด้าน Software Engineer ด้าน Data Science ทำให้ผม take boot camp ใน ก็คือไขว่หาความรู้เพิ่มใน boot camp ใช่ไหม แล้วก็ใน ในดีกรีของตัวเองมันมีคอร์สอะไรเกี่ยวกับ Machine Learning ก็ take ไป หรือว่า Master ก็ take เหมือนกัน บทเรียนก็คือว่า ถ้าเราเริ่มจากปัญหาเนี่ยเรา enjoy ปัญหาอยู่แล้ว แล้วพอเรา enjoy ปัญหาไอ้เจ้าตัว ที่เราเรียนมาครับมันแค่เป็น tools ให้เราเอา tools พวกนี้มาใช้แก้ปัญหาของเรา หรืออันนี้มันไม่ใช่แค่เฉพาะสตาร์ทอัพของตัวเองนะมันก็ apply กับ ชีวิตการทำงานของตัวเองได้เหมือนกันเช่นอาจจะทำให้บางบริษัทใช่ปะแล้วบริษัทอยากให้คุณสร้าง Chat Assistant หรือ Chat Agent ให้กับ Education Industry หรือ Industry อื่นๆก็ว่าไป มันก็คิดเหมือนกันได้เรา โฟกัสในปัญหา แล้วเราค่อยเอาปัญหาเนี้ยมาดูว่าเราจะมี tools อะไรในการแก้ไขปัญหานี้ได้บ้างนะ ค่อยมาดู tools ทีหลัง เพราะฉะนั้น moral of the story คือ หาปัญหาให้เจอปัญหาเนี่ยมันหาได้จากหลายที่มาก นะไม่ว่าจะเป็น internship ถ้าคุณอยู่ในมหาลัยอยู่ปัจจุบันก็หา internship ที่เกี่ยวข้อง ที่แบบเรา internship เนี่ยก็อยากจะลองหาที่ที่มันมีproblem ที่คุณอยากจะ solve นะมันจะได้แบบมี storytelling ดีว่าแบบเอ้ยเรา evolve มาอะไรยังไงคือประเด็นก็คือหาปัญหาจาก internship ก็ได้หรือจาก personal project ก็ได้แบบ Kaggle นั่ง search นู่นนี่นั่นหรือ join startup กับเพื่อนในการแก้ปัญหาก็ได้เหมือนกันนะครับหรือ join community ที่แบบ คอย มี community แบบ supportive กันในการแก้ไขปัญหาหรือ competition เป็นแหล่งที่มาของปัญหาเลยปัญหาเยอะแยะนะครับ มันจะทำให้เราอะ พอเริ่มจากปัญหาเราจะ reflect ว่ามันมี tool อะไรให้ใช้บ้างค่อยมา reflect สิ่งที่เราเรียน ซึ่ง ก็ lead สู่อีกหนึ่งประเด็นของเราแล้วกันคือ ประมาณ 10-20% ของสิ่งที่เราเรียนมันใช้ได้จริงในงาน อันนี้ก็ fact นะก็จริงนะมันก็ 10-20% จริงๆที่ใช้ได้ในงาน แต่ มันก็มีบางอย่างที่ใช้ได้ก็คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทุกอย่าง แต่พอเราอ่ะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วสมมติเราอยู่สายงานเนี้ยมันได้ใช้ ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะ บางที่อาจจะสอน data structure and algorithm ใช่ปะ มันอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในการทำงานขนาดนั้น แต่ มันใช้ใน interview process ค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเราจะ optimize code ให้มันรันได้เร็วเนี่ยมันก็จะใช้ data structure algorithm เราก็ต้องเรียนรู้มันหรืออย่าง statistic กับบางที พี่ก็ไม่ได้คิดว่าที่จะใช้แบบ central limit theorem โอ้ statistic theory deep มากๆเลย theorem ที่ 1.1 1.2 มี corollary อะไรพวกนี้อีกก็ไม่คิดว่าอยากว่ามันจะต้องรู้ใช่ปะ จริงไม่ต้องรู้หมดรู้ fundamental core พอรู้ให้เราแบบเข้าใจอธิบายได้ใน fundamental ครับ เช่น Central Limit Theorem อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันได้ใช้เนาะคือ พูดง่ายๆคือเราควรที่จะรู้พื้นฐานนะควรที่เข้าใจพื้นฐาน ไม่ต้องเข้าใจหมดก็ได้ แต่ขอให้เข้าใจพื้นฐานอย่างน้อยๆ อีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะคือพวก computer architecture ใช่ป่ะอาจจะฟังดูไร้สาระ แต่ ถ้าเราทำงานแล้วเราใช้ Docker อะไรเงี้ย Docker เราก็ต้อง make sure ว่าเราใช้ Docker อยู่ในถูก architecture มันเลือกได้ว่าเราจะเอาไว้ใน ARM architecture หรือ x86 อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นบางอย่างที่เราไม่คิด ว่าเราจะต้องรู้ณวันนั้นที่เราเรียนแต่จริงๆอ่ะมันกลับมาว่าเอ้ยจริงๆอ่ะมัน useful นะ เออ แล้วผมมาเสียดาย เพราะว่าผมเรียน mathematics degree โอกาสของผมอะในการมีอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยกว่าคนที่เรียนคอร์ส computer science หรือว่า AI and robotics เยอะมากเลย พอคุณอยู่ในคอร์สที่เป็น CS AI robotics เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งพวกนี้ นะ data structure computer art blah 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 แต่ผมไม่มีตอนสมัยเรียน bachelor ทำให้ผมต้องไปไขว่หาความรู้จาก bootcamp หรือเรียน master เพิ่ม เพราะฉะนั้น คุณจะเสียดายมากถ้าคุณไม่ตั้งใจตอนนี้ เพราะมันจะได้มี การใช้อยู่แล้วในอนาคตเรื่อยๆ ถ้าคุณตัดสินใจนะว่าจะอยู่สายนี้ ถ้าไม่อยากอยู่สายนี้ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือจะเป็นข้อสรุปละกันของวันนี้ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็บอกได้ในคอมเมนต์ นะครับ วันนี้ผมลาไว้เท่านี้นะครับ